สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพญาไทค่ะ พบกับครูแอดค่ะ ครูปลาค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆจะพบกับครูเอค่ะ ในการเรียนการสอนในเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเรียนกันวันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียน1เกมนะคะ เป็นเกมสลับอักษรค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะ มีคำอยู่ทั้งหมด 4 คำ แต่ละคำเนี่ยจะมีการสลับที่สลับทางกันอยู่นะคะ ทั้งสระแล้วก็วรรณยุกต์ตัวอักษรนะคะ เมื่อเด็กๆสลับได้เข้าที่เข้าทางแล้วคำนั้นจะต้องเป็นคำที่มีความหมายค่ะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบนะคะ ให้เด็กๆส่งไปที่ไลน์ของครูเอเลยนะคะ มีรางวัลมอบให้ค่ะ บอกใบ้ให้นิดนึงค่ะ มันจะเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพวกเรามากๆนะคะ ทีนี้ลำดับต่อไปค่ะ ก่อนที่จะเรียนเนื้อหา ต่อไปนะคะ คุณครูขอทบทวนเรื่องราวที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ เริ่มต้นที่ประโยคก่อนค่ะ ประโยคก็คือการนำคำหรือกลุ่มคำมาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ ซึ่งประโยคที่สมบูรณ์นั้นจะประกอบไปด้วย ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไรค่ะ และประโยคมีอยู่ด้วยกันกี่ชนิดคะเด็กๆ 6 ชนิดนะคะ มี 6 ชนิดมีอะไรบ้าง ชนิดที่ 1 ก็คือประโยคบอกเล่าค่ะ ชนิดที่ 2 ประโยคปฏิเสธ 3 ก็คือประโยคคำถาม 4 ประโยคขอร้อง 5 ประโยคคำสั่งนะคะ ซึ่ง 5 ชนิดนี้เด็กๆได้เรียนมาแล้วนะคะ และสำหรับในวันนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องของประโยคแสดงความต้องการนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปพบกับเนื้อหาประโยคแสดงความต้องการนะคะ คุณครูจะทบทวนเนื้อหาของประโยคชนิดต่างๆให้ก่อน เริ่มต้นที่ประโยคบอกเล่าค่ะ บอกเล่าก็คือประโยคที่บอกเล่าเรื่องราวให้ทราบว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไรอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคชนิดที่ 2 ก็คือ ประโยคปฏิเสธ ประโยคชนิดนี้จะเป็นประโยคที่มีถ้อยคำที่คัดค้านไม่ยอมรับนะคะ มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ มิได้ ต่อไปค่ะ ประโยคชนิดที่ 3 นั่นก็คือ ประโยคคำถาม ในประโยคคำถามนี้จะเป็นการแสดงความสงสัยแล้วก็ต้องการคำตอบนะคะ ซึ่งในประโยคมักจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร ทำไม เท่าไร อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจะแสดงความสงสัยแล้วก็อยากรู้คำตอบนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปคือประโยค ขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องก็คือประโยคที่มีใจความเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ ซึ่งจะละประธานของประโยคเอาไว้ มักจะมีคำว่าการุณา โปรด ช่วย วานสำหรับประโยคขอร้องนี้นะคะ ถ้าเราจะต่อ คำลงท้ายของประโยคด้วยคำสุภาพก็คือ ครับกับค่ะ ก็จะช่วยให้ประโยคนี้ดู บุคคลที่ได้ฟังประโยคนี้อาจจะให้ความช่วยเหลือเราโดยรวดเร็วนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ คือประโยค สักครู่นะคะ ประโยคต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือประโยคแสดงความต้องการนั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้ ประโยคแสดงความต้องการก็คือประโยคที่ บอกให้ทราบว่าต้องการจะกระทำหรือทำสิ่งใดหรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มักจะมีคำว่าอยากต้องการปรารถนาอยู่ในประโยคนี้ด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะนำคำนี้ไปใช้แต่งเป็นประโยคที่แสดงความต้องการได้อย่างไรบ้างคำที่หนึ่งค่ะคำว่าอยาก เช่นแพนเค้กอยากกินขนมเค้กนะคะ อันนี้เป็นการบอกให้ทราบเลยว่าเราต้องการอะไร เราอยากทำอะไร อยากได้อะไรค่ะ คำต่อไปค่ะที่นำมาใช้ก็คือคำว่า ต้องการค่ะ เช่น จีน่าต้องการไปเที่ยวภูเขาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นการเรียกร้องความต้องการเนี้ยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าในวันหยุดนี้พาฉันไปเที่ยวที่นี่หน่อยนะคะ คำต่อไปค่ะที่นำมาใช้ก็คือคำว่าปรารถนานะคะ เช่น โดนัทปรารถนาจะเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวที่ โอกาสเกิดขึ้นเป็นไปได้ยากมาก หรือว่าต้องใช้ระยะเวลานะคะ ในการที่จะทำให้ความต้องการนี้ประสบความสำเร็จ ซึ่งอาจจะเป็นโดนัทจะต้องโตแล้วทำงานแล้วนะคะ ถึงจะ เกิดความต้องการนี้ ขึ้นได้ ทีนี้เรามาทบทวนเนื้อหาในเรื่องของประโยคแสดงความต้องการอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคแสดงความต้องการก็คือประโยคที่ แสดงความต้องการจะกระทำหรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำว่าอยากต้องการปรารถนาอยู่ในประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ มาสู่ช่วงเวลาของ ฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะ คุณครูได้ทำใบความรู้ไว้ให้เด็กๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของประโยคแสดงความต้องการ แต่จะมีใบงานอยู่จำนวน 2 ใบงานนะคะ ซึ่งจะใช้กับ 2 วันเรียนนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปดูใบงานที่สำคัญเลย อ่านโจทย์ให้ดีค่ะว่า โจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ต้องการคำตอบอะไร แล้วตอบให้ตรงคำถาม นอกจากนี้เขียนตัวบรรจงนะคะ เพราะว่าแต่ละใบงานเป็นคะแนนค่ะ เด็กๆจะมีคะแนนสำหรับการทำใบงานนี้ส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับประโยคแสดงความต้องการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ